คอนโดใหม่พร้อมอยู่ ทำเลไข่แดงใจกลางศรีราชา ดีไซน์โมเดิร์นคลาสสิก สวยงามเกินใคร มาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และบริการดุจดั่งโรงแรม ห้า ดาว และที่นี่คือ Hampton Sriracha by Origin and Dusit ครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการ Hampton Sriracha by Origin and Dusit จาก Origin Property หลังจากที่พาทุกท่านไปชมสำนักงานขายกันมาแล้ว ตอนนี้โครงการสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้วนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาเดินชมความงามของโครงการกันแบบจัดเต็มกันไปเลย เริ่มกันที่ที่ตั้งโครงการกันก่อนเลยนะครับ โครงการจะอยู่บนทำเลที่เรียกว่าเป็นไข่แดงหรือ downtown ของศรีราชาเลยก็ว่าได้ ติดถนนใหญ่สุขุมวิท มีจุดสังเกตง่ายๆก็คืออยู่ตรงข้ามตึกคอมนั่นเองครับ โดยที่นี่จะเป็นโครงการคอนโด high-rise สูง ยี่สิบหก ชั้น ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ สอง ไร่กว่า แบ่งเป็น Service Residence สองร้อยสามสิบเก้า Keys และเป็นคอนโดมิเนียมจำนวน สองร้อยยี่สิบเก้า ยูนิต มาพร้อมกับส่วนกลางครบครัน เริ่มที่ชั้นหนึ่งนี้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาภายในอาคารก็จะพบกับพื้นที่ล็อบบี้ต้อนรับไว้ใช้ในการรับรองแขกได้ และตรงนี้นะครับโครงการก็จะมีเจ้าหน้าที่ Concierge Service คอยอำนวยความสะดวกเรื่องต่างๆให้กับลูกบ้านด้วย เข้ามาในพื้นที่นี้ครับจะแบ่งเป็น สอง ฝั่งด้วยกัน ฝั่งด้านหนึ่งจะเป็น เอช เอช อาร์ Lounge เป็นพื้นที่จัดเตรียมอาหารสำหรับผู้พักอาศัยในรูปแบบ Service Resident หรือใครที่พักอาศัยในรูปแบบคอนโดปกติ ก็สามารถซื้อแพ็กเกจอาหารเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ และตามมาด้านนี้เลยครับ ผม proudly present สุดๆเลยกับ Business Center ในฟังก์ชันรูปแบบ Co-working Space ที่มีดีไซน์สวยงามมาก มีที่นั่งหลากหลายมุมครับ พร้อมกับช่องแสงขนาดใหญ่ เปิดรับวิวสวนสวยๆภายนอก มีประตูออกไปด้านนอกได้ด้วยนะ ให้เราออกไปรับลมชมวิว หรือจะรับแขกแบบโซน outdoor ก็ได้ และพื้นที่นี้นะครับยังมีห้องประชุมที่เป็น meeting room และห้องประชุมในรูปแบบส่วนตัว ให้บริการลูกบ้านอีกด้วยครับ ขึ้นมาที่ชั้น หก นะครับ พื้นที่นี้จะเป็น Wellness Club โดยจะมีการแบ่งเป็นโซน Wellness Health Check Up ด้วยความร่วมมือจากโรงพยาบาลสมิติเวชให้ลูกบ้านได้เชื่อมต่อกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยเทคโนโลยี Telemedicine ถือเป็นแห่งแรกในศรีราชาเลยนะครับ พร้อมกับพื้นที่ Wellness Kids Clubs เป็นโซนสำหรับน้องๆ หนูๆ และ Wellness Garden ให้ลูกบ้านเนี่ยได้ออกไปรับลมชมวิว พร้อมกับที่นั่งโซน Outdoor อีกหลากหลายมุมด้วยครับ มาต่อกันที่ชั้น ยี่สิบ นะครับ ชั้นนี้จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของส่วนกลางเลย ด้วยสระว่ายน้ำระบบเกลือดีไซน์สวยมาก เห็นวิวทะเลฟินๆ วิวภูเขาเต็มอิ่ม ว่ายน้ำได้แบบเพลินกันแบบสุดๆ พร้อมจุดนั่งชมวิว เช้าๆเย็นๆเนี่ยรับประกันเลยครับว่าบรรยากาศดีมากๆเลยครับ และใกล้ๆกันนี้ก็จะมี Sky Fitness ห้องฟิตเนสที่เปิดรับวิวทะเลสวยๆ มีเครื่องออกกำลังกายครบครัน วิวสวยขนาดนี้ออกกำลังกายได้เพลินหุ่นดีฟิตเปรี๊ยะกันอย่างแน่นอน ติดกันครับก็จะเป็นห้องโยคะ ประยุกต์เป็นห้องซ้อมเต้น cover เต้นบัลเล่ก็ได้ ภายในก็จะมีทั้งออนเซ็น steam และซาวน่าให้ได้แช่น้ำอบตัวกันในวันสบายๆครับ ขึ้นมาที่ชั้น ยี่สิบหก ชั้นนี้จะมี Sky Lounge เป็นอีกหนึ่งมุมพักผ่อน พร้อมวิวตระการตา โชว์ความเป็น downtown ของทำเลที่ตั้งโครงการได้ดีมากเลยนะครับ และยังมี Wine and Cigar Bar Co Kitchen และ Private Fine Dining ให้ได้มาโชว์ฝีไม้ลายมือการทำอาหาร หรือเรียกเชฟจากข้างนอกมาทำอาหารจัดเลี้ยงแบบส่วนตัวก็ได้นะครับ พร้อมด้วยพื้นที่ Outdoor ในรูปแบบ Sky Amphitheater เล่นระดับสวยงาม และมีจุดชมวิวที่เปิดรับมุมมองของศรีราชาสุดอลังการ แบบที่คุณจะไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อน นอกจากที่นี่ครับ ห้องตัวอย่างที่จะพามาดูวันนี้นะครับ เป็นห้องแบบ two bedroom ฟังก์ชัน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ขนาดประมาณ ห้าสิบเจ็ดจุดสอง ตารางเมตร เป็นห้องขนาดใหญ่อยู่สบาย เหมาะกับการพักอาศัยแบบครอบครัว สำหรับใครที่กำลังมองหาห้องขนาดใหญ่ๆ พื้นที่เยอะๆ พักอาศัยแบบคุณพ่อคุณแม่คุณลูกได้อย่างอบอุ่นเลยในใจกลางศรีราชานี้ ต้องมาดูห้องนี้ครับ หรือใครกำลังมองหาห้องใหญ่เพื่อการลงทุนได้ผลตอบแทนดี เพื่อปล่อยเช่าผู้บริหารทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาทำงานในย่านนี้ ห้องนี้เนี่ยก็มีความต้องการสูงในท้องตลาดมากเลยนะครับสำหรับสเปคของห้องพักนะครับ โครงการให้มาดีมากๆด้วย ความสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยสามเมตรเลยนะ ดูโปร่งโล่งอบอุ่นน่าอยู่อยู่สบายสุดๆ โดยโซนบริเวณด้านหน้าห้องเนี่ยเมื่อเข้ามานะครับ ขวามือเราจะเจอโซนครัวก่อน เป็นโซนครัวปิดด้วยนะ สามารถทำอาหารได้อย่างจริงจังเลย ชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink โครงการจัดมาให้ครบครับ และด้านหน้าห้องนี้เนี่ยมีพื้นที่เหลือเยอะพอสมควรเลยนะ เราสามารถจัดวางเป็นตู้เก็บของอเนกประสงค์ ตู้รองเท้าได้สบายๆ รวมถึงเดินเชื่อมเข้ามาจะวางเป็นชุดโต๊ะรับประทานอาหาร สี่ที่นั่งก็ยังได้ และโซนนี้ครับใจกลางห้องคือโซน living ขนาดใหญ่ ที่เราสามารถวางชุดโซฟา โต๊ะกลาง ชั้นวางทีวี ติดทีวีจอใหญ่ๆ เป็นพื้นที่เอกเขนกสำหรับครอบครัวในวันสบายๆ พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ครับ และเดินเชื่อมออกไปด้านนี้ก็จะเป็นโซนระเบียง พร้อมช่องแสงขนาดใหญ่ เปิดออกไปรับลมชมวิวได้อย่างเต็มที่ ต้องบอกก่อนเลยว่าวิวที่นี่เนี่ยสวยงามตระการตารอบด้านจริงๆ ได้ทั้งวิวทะเล วิวภูเขา วิวตัวเมืองศรีราชา สวยงามและมีสีสันทั้งกลางวันและกลางคืนเลยทีเดียว เดี๋ยวเดินต่อมาด้านนี้ครับ ถัดมาด้านนี้เดินต่อเข้ามาเนี่ยจะพบกับโซนห้องน้ำครับ เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่างโซน living กับโซนห้องนอนรอง ห้องน้ำนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานครบครัน สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า ฝักบัวอาบน้ำ พร้อมฉากกระจกบานกั้นอาบน้ำ แยกส่วนเปียกส่วนแห้ง โครงการจัดมาให้ครบ ทั้งยังมีการติดตั้งกระจกสองหน้าบานใหญ่ให้ด้วย ส่วนฝั่งตรงข้ามกันด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนรองครับ ห้องนอนรองเนี่ยจะวางเตียง สาม ฟุต ห้า ฟุตก็ยังได้ เหมาะกับการทำเป็นห้องนอนที่ สองสำหรับบุตรหลานได้เลยนะครับ หรือใครอยู่คนเดียวหรืออยู่แบบคู่สามีภรรยายังไม่มีบุตรหลานเนี่ยก็สามารถทำห้องนี้เป็นห้องทำงานได้เลย เดินต่อเข้ามาครับ ด้านในสุดของห้องก็จะเป็น Master Bedroom นั่นเอง Master Bedroom ห้องนี้นะครับ บอกได้เลยว่าบรรยากาศเนี่ยอบอุ่นมากเลยทีเดียว เราสามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตได้ วางตู้เสื้อผ้าหรือ built-in ตู้เสื้อผ้าจัดเต็มตรงผนังฝั่งหนึ่งด้านนี้เลยก็ยังได้นะครับ แถมยังมีมุมให้วางโต๊ะอเนกประสงค์หรือจัดทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็เหมาะสมลงตัวกับพื้นที่มาก รวมถึงตรงนี้ยังมีช่องแสงขนาดใหญ่ เปิดรับวิวได้เต็มอิ่มฟินเต็มตาสุดๆ แถมกระจกเนี่ยเป็นกระจกเข้ามุมแบบ bay window ด้วยนะครับ เปิดรับวิวมุมมองที่กว้างไกลกว่าใคร เห็นวิวทะเล วิวภูเขา วิวตัวเมืองศรีราชาสวยๆ เต็มตามากๆ เน้นย้ำอีกทีนึงว่าวิวที่นี่เนี่ยสวยงามทั้งกลางวันกลางคืนจริงๆ และห้องนอนห้องนี้นะครับยังมาพร้อมกับห้องน้ำในตัว ฟังก์ชันมีให้ครบ รวมถึงมีอ่างอาบน้ำให้ด้วย ถูกใจใครหลาย ๆ คน รวมถึงชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวญี่ปุ่นแน่นอนเลยครับ ห้องนี้เนี่ยจะซื้ออยู่เองก็ได้ห้องใหญ่พื้นที่เยอะอยู่สบาย หรือจะซื้อปล่อยเช่าก็เป็นที่ต้องการของตลาด รับรองว่าได้ผลตอบแทนคุ้มค่าแน่นอนครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาห้องในขนาดและราคาเริ่มต้น เพื่อการอยู่อาศัยเอง หรือลงทุนในระยะยาวได้ผลตอบแทนคุ้มค่า ผมขอแนะนำห้องนี้เลยครับ กับห้องสตูดิโอขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตร ถึงแม้จะเป็นห้องในขนาดและราคาเริ่มต้นนะครับ แต่ด้วยความสูงจากพื้นถึงฝ้าที่โครงการจัดมาให้ถึง สาม เมตร พร้อมช่องแสงขนาดใหญ่ และการจัด layout ที่ลงตัวมากๆภายในห้อง ก็ทำให้ห้องนี้ไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรือ สอง คนก็สามารถอยู่ได้อย่างสบายๆ ปัจจุบันโครงการมีโปรแกรมการลงทุนการันตีผลตอบแทน หกเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า ปี สุดคุ้มค่ารอนักลงทุนทุกท่านอยู่ด้วยนะครับ Hampton Sriracha by Origin and Dusit ที่นี่คือคอนโดใหม่บนทำเลใจกลางศรีราชา เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่พักอาศัยใหม่ใจกลางศรีราชา และนักลงทุนคอนโดปล่อยเช่าระยะยาว รองรับการอยู่อาศัยของบุคลากรชั้นนำจากทั้งไทยและต่างประเทศ ที่จะเข้ามาลงทุนและพัฒนาในพื้นที่เขตเศรษฐกิจ อี อี ซี ที่นี่ยังใกล้ทั้งแหล่งงาน นิคมอุตสาหกรรม ท่าเรือระดับโลก เขตเศรษฐกิจพิเศษต่างๆ ในระยะเดินทางไม่เกิน สามสิบ นาทีเท่านั้น และศรีราชาถือเป็นเมืองที่มีรากฐานที่แข็งแกร่งของภาคตะวันออกเลยนะครับ พร้อมมีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง มอเตอร์เวย์สายใหม่ รถไฟรางคู่ รถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน ประกอบกับตัวเมืองที่มีความน่าอยู่ อุดมสมบูรณ์ และการพัฒนาเมืองที่มีมนต์เสน่ห์ เป็นศูนย์กลางที่อยู่อาศัยที่สำคัญของชาวอุตสาหกรรม แวดล้อมด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษา และสถานพยาบาลชั้นนำที่ใช้เวลาเดินทางจากโครงการไปไม่ถึง สิบห้า นาที ใกล้สนามกอล์ฟระดับโลก และใกล้แหล่งช้อปปิ้ง อย่างตึกคอมเนี่ยอยู่ตรงข้ามโครงการเลยนะครับ และไม่ไกลจากโครงการก็จะมีโรบินสันศรีราชา อีออนศรีราชาช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ และล่าสุดเซ็นทรัลศรีราชาก็เปิดให้บริการแล้วด้วยครับ วันนี้โครงการสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้วนะครับ เปิดต้อนรับทุกท่านให้เข้ามาเยี่ยมชมโครงการจริง บรรยากาศจริง ดูส่วนกลางจริง ห้องจริง วิวจริงกันได้เลย โดยจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม ไว้มีโอกาสอย่าลืมแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้ว โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมได้ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือ YouTube Channel ก็ได้ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ